HacLiT。
เอาละฮะกสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Honkai Star Rail กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับ patch สองจุดศูนย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ผมกำลังทำ mission อยู่ซึ่งเดี๋ยวไปทำต่อแล้วกันนะ แต่วันนี้เราจะไปเปิดกาชาในส่วนของ blackswan กันนั่นเองนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามีเพชรอยู่ประมาณเท่านี้ แล้วก็ผมไม่ได้เติมเพิ่มด้วยนะ เพราะว่าเอ่อตอนแรกกะว่าจะเติมเพิ่มแต่ว่าพอดู light cone ดูอะไรต่างๆเนี่ย อ่ามันดู light cone ใหม่ดูทดแทนกันได้ก็เลยว่ายังไม่กด light cone ก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าออกไวก็ อ่าน่าน่าจะพอก่อนนะครับ เพราะว่าตู้หน้าผมจะเอาไว้กด Sparkle นะครับผมแล้วก็ patch patch ต่อไปนี้ก็จะกดเป็น Acheron นะครับเนาะก็จะมีประมาณนี้ทั้งหมด สาม ตัว ซึ่งจะกดต่อกัน สาม ตัวเลยนั่นเองนะครับผมก็มีเวลาเหลือเฟือในการที่จะอ่ารอ Acheron นะครับเนาะโอเค เดี๋ยววันนี้เรามาเปิด blackswan ก่อนเลยนะครับผม โอเค ผมกดสะสม roll ไว้ใน รอบก่อนก็คือด้านของหลวนเมนะครับที่หลุดไปเนาะสะสมไว้สิบ roll นะครับแลกมากับการที่ได้เสี่ยวยี่ ซี หก นะก็ถือว่าเออเป็นการขาดทุนแล้วก็เป็นการได้สิ่งแลกเปลี่ยนมาเป็นเสี่ยวเย่ ซี หก นั่นเอง โอเค วันนี้ก็กดไปแล้วสิบ roll นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่แล้วกันนะสิบ roll แรกวันนี้เราจะออกไหมนะครับกับ blackswan นั่นเองมาสิบ roll แรกจะออกหรือไม่ออก ถ้าเกมรักเรามาไปสิบ roll แรกไป แหมเกมอื่นนี่มันขยันออกมากเลยนะ เออ คือถ้าจังมาทองอีกนี่ผมก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วเนี่ย โอเค ตัว ใบแรก ไม่ใช่ใบแรกสิบใบแรกสิบโลแรก โอเค ไปที่โลถัดไปเลยแล้วกัน โลที่สามสิบ ยัง ยังไม่ออกยังไม่ออก เฮ้ยได้มิชาเอ้ยผมยังไม่ได้ดูมิชาเลยมิชาเป็นตัวน้ำแข็งซึ่ง สร้าง damage แก่ศัตรูแช่แข็ง damage critical เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ปล่อยทำไม่ตายอัตราสร้างสถานะหกสิบ คือเกมนี้เนี่ยสี่ดาวเริ่มแรงขึ้นมากเลยนะที่ผมเห็นนะแรงขึ้นมากแต่ละตัวคือ คุ้มอ่ะเออได้มาก็คุ้มเล่นได้หมด เห็นเขาบอกว่าเมื่อปล่อยให้ไม่ตายจะทำให้ตัวเองสร้าง damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนกว่าจะสิ้นสุด turn ของตัวเองหลังจากปล่อย skill ต่อสู้ครั้งถัดไปแล้ว จะฟื้นฟูแต้ม skill ต่อสู้ให้กับฝ่ายเราอีกหนึ่งแต้ม โอ้ โอ้ ดีไปเปล่า เฮ้ยดีดีนี่ ซี หก เนี่ย ซี หก มิชาเออ กุยจงเรา C ครบยังวะ ผมดูกัน กุยจง ซี หนึ่งแล้วก็ เอ่อมีอะไรวะ อ่าเนี่ยแทงหยุน ทิงหยุนแทงหยุนอะไรแทงหยุนเอ่อทิงหยุน ซี สี่โอเค ก็ อยากได้ทั้งคู่ อ่ะสามตัวอยากได้หมดเอามาปั้นซีได้ใช้ ตัวได้ใช้ โลที่เท่าไหร่ ห้าสิบปะ ห้าสิบ ยังไม่ออกเมื่อกี้เหมือนไม่รู้เลยโอเค โอเคโลที่ หกสิบ เราดูแอนิเมชันเต็มก่อน ไม่รู้จะมาได้ไหม โอ้ยไม่มาเว้ย มีชาตีหนึ่งละ มา โลที่เท่าไหร่วะ หกสิบ หรือห้าสิบวะ เอ้ยลืมนับแล้วเนี่ย โอ้โห ม่วงอลามเลย เฮ้ยมีชาซีสอง ไม่ออกแต่มีชาไม่ออกตัวอื่นบ้างเหรอ เออเอาแลกแลกตัวกัน โอเคแล้วก็เดี๋ยวแลกที่เหลือมันด้วยแล้วกัน ที่จริงก็อยากอยากไปหาเพิ่มอยู่นะแต่ว่าขี้เกียจละโอเค ถ้าหกสิบตอนนี้ก็ต้องเจ็ดสิบป่ะ อ่ะเจ็ดสิบ จะออกแล้วยัง ยัง ยังไม่ออก กุยจงซีสอง โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรา ไปกดทีละหนึ่งต่อ โอ้โหยังไม่มานะ อ่ะอีกหนึ่ง อันนี้ก็ยังไม่มา อีกหนึ่ง คือถ้าเล่น quest อะไรมันก็ได้แหละแต่ว่า <laughs> แต่ว่ามันมันลึกไปเปล่าอะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย เท่าไหร่แล้วไม่รู้ คือถ้า เอ่อมีหกสิบใบแปลว่าอันนี้น่าจะเจ็ดห้าป่ะเจ็ดห้าอ่ะ ต้องออกอะมั้ง เออเนี่ยลุงแล้ว ตึ้งตึ้ง เจ็ดห้า โล <laughs> ลึกอยู่นะเออแล้วแต่ว่าโอเคออกออกไวออกไวอยู่ ตายแล้วครับ blackswan ชิวๆเพราะว่าตู้เสียกูหลุด <laughs> ตู้ที่แล้วกูหลุดเออได้มาแล้วกับ blackswan กุยจงอัพซีกัน
どんなに生活が慌ただしくても
โอ้โห
人生はゆっくり体験しなきゃ。
แล้วก็มีชา ซีสอง ขอดูหน่อย ซี หนึ่ง ปล่อยท่าไม่ตายตู้เป้าหมายทุกๆหนึ่งตัวที่อยู่ในการต่อสู้จะทำให้การโจมตีอ๋อจำนวนการโจมตีของท่าไม่ตายเพิ่มขึ้นหนึ่งครั้ง ก็คือมีห้าตัวก็ได้ห้าครั้งอ๋อโอเค
僕の願いは
แล้วก็อันนี้
早く
ซีสอง
大人になることです。
ก่อนการโจมตีแต่ละครั้งถ้าไม่ตาย จะมีโอกาสพื้นฐาน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เดฟของเป้าหมายลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn โอ้
僕の願いは
โอเคเลย
早く大人なることです。
ก็ถือว่ามาเป็นตัวลด def ได้ดีนะ เออ ตัวน้ำแข็งเล่นแทนไอ้นี่ก็ได้ คือเป็น damage เป็นตัวทำลายล้าง แล้วก็เป็นตัวที่ลด def ได้ด้วย พอเป็น ซี สอง เนาะอ่าการโจมตีแต่ละครั้งของท่าไม้ตายเออลด def skill ยังไม่ได้ดูเลยอย่าไปลองตัว อย่าไปลองตัว ได้มาแล้วกับ blackswan นะครับผม อ่า ก่อนอื่นเลยนะ หากัน แต่ว่าที่รู้ๆเนี่ยก็คือเล่นทีม DoT เราก็ใส่ของ DoT ให้เลยก็ได้ แล้วก็มีของหลายอย่างมากที่อ่าสามารถเอาไปเล่นได้นะครับสำหรับอ่า blackswan เนาะอย่าง Sleep Night at Well ก็อ่าอันนี้ไม่ได้ อ่าอันนี้อ่าอันนี้ได้อันนี้ได้นะครับ เป็นของ Silver Wolf คือถือว่าโยกมาใช้ได้นั่นเองเนาะแล้วก็คุณใน Sleep Well ก็ไม่ได้ อาจจะต้องอ่าไปดู แอล ซี สี่ดาวก่อน เออ ตอนนี้ใส่ Artifact ให้ก่อน โอเค Artifact ที่เราจะใส่นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ Prisoner in Deep นั่นเอง ต้องหาตัวที่มันอัตราสร้างสถานะเยอะๆ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับ Artifact อ่า Artifact เราก็เล่นใส่อย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูตัวกันนะครับสำหรับตัวละคร ทดลองผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยอ่าอันแรกผมขอไปเล่นน้องมิชาก่อน ผมอยากรู้ skill น้องมิชามากเลยอะน้องเป็นผู้ชายที่น่ารักมากเลย เออโยโกโซเชิญเราเข้า อ่า กด E
あそこにいるお客様、
เป็นการหยุดเวลา
手強そうですね。
อ่า หยุดเวลามันทำอะไรได้วะ เทคนิคนะครับ หลังจากใช้เทคนิคแล้วจะสร้างพื้นที่พิเศษขึ้นมาเป็นหนึ่งจุด อ่าหนึ่งอ่า สร้างหนึ่งจุดเป็นเวลา สิบห้า วิ แล้วก็ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่นั้นจะติดสถานะ Dream Prison นะครับ ก็คือคุกแห่งความฝัน โดยศัตรูที่อยู่ในคุกแห่งความฝันเนี่ยก็จะหยุดการเคลื่อนไหวทั้งหมด หลังจากเข้าสู่การต่อสู้นะครับ ก็จะติดสถานะของ Dream Prison นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะเพิ่มจำนวนการโจมตีของท่าไม้ตายครั้งถัดไปของมิชาสองครั้ง ทั้งนี้เอฟเฟกต์พื้นที่พิเศษฝ่ายเราสามารถสร้างขึ้น จะมีได้มากสุดเพียงหนึ่งจุด อ๋อโอเค ก็คือไอ้กดเทคนิคก็ได้แค่ครั้ง ได้แค่หนึ่งจุด ได้ทุกที่ไม่ได้ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นเอ่อ skill ต่อสู้นะครับสร้าง damage น้ำแข็งแก่ศัตรูหนึ่งตัว และสร้าง damage น้ำแข็งเล็กน้อยแก่ศัตรูเป้าหมายที่อยู่ใกล้เคียง อีกทั้งยังเพิ่มจำนวนการโจมตีของท่าไม้ตายในครั้งถัดไป ผมว่าท่าไม้ตายเนี่ยผมอยากรู้แล้วว่าการโจมตีท่าไม้ตายนี่มันเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ท่าไม้ตายนะครับสร้าง damage น้ำแข็งแก่ฝ่ายศัตรูหนึ่งตัวโดยเริ่มแรกจะปล่อยการโจมตีสามครั้งสูงสุดที่สิบครั้งนะครับผมก่อนการโจมตีทุกครั้งจะมีโอกาสเล็กน้อยที่ทำให้ศัตรูเป้าหมายถูกแช่แข็งด้วยนั่นเอง โอ้คือถ้าเป้าหมายถูกแช่แข็งอ่ะเออมันจะมีดาวหนึ่งอันไหนไม่รู้อะถ้าจำไม่ผิดนะ ที่จะทำให้ damage มันเพิ่มขึ้นแล้วก็ damage critical เพิ่มขึ้นด้วยปะน่าน่าจะเป็น talent มากกว่าเออน่าจะเป็นไอ้นั่นอะ test ที่เอาไว้ up เออน่าจะเป็นอันนั้นมากกว่า แล้วก็ทุกครั้งที่เราใช้แต้ม skill หนึ่งแต้มนะครับ จะเพิ่มจำนวนการโจมตีของท่าไม้ตาย แล้วก็ฟื้นพลังงานของมิชาอีกด้วย โอเค
最高の気配。
มีมีแค่นี้ใช่ปะอ่า ใส่ตัวกลางไป
罰を下す。
โอเค แล้วก็
敵データ収集捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
เปิดติ
裕福が定めし処罰。
แล้วเราก็เล็งนอมิชา
獣王の勅、ここに書となる。
อ๋อเนี่ยมันจะเป็น stack เก็บ โอเค แล้วก็ใส่อย่างนี้ อ่า รวมได้แปดไหนลองดูดิ แรงไหม โอ้โอ้โห โอ้โห ตัวเบรก อันนี้มันตัวเบรกนี่ว่า
罪に向き合
โอ้ คล้ายๆเสี่ยวยี่ครับแต่เบรก
敵ターゲットを確認。
เบรก เบรกน่าจะ
まだ立ち上がりますか？
ดีเลยอ่ะ โอ้ต้องเป็นน้องได้เบรก
一気に。
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอาใหม่ได้ไหม ต้อง stack ครบสิบครับ stack ครบสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู stack ครบสิบแล้วเบรกน่าจะแรง เดี๋ยวรอแป๊บนึง
罪に向き合
โอเค ถ้า E มันจะเป็นการลบ def ด้วยเหรอ โอเค เดี๋ยวให้น้องเบรกนะครับ
こちら側が優勢です。
โอ้โหเบรกสี่หมื่น
まだ立ち上がりますか？
แรงอยู่นะ
うん。仕事をは、い、行きます。
ก็ตีไป คือ E มันจะเป็นการได้เป็นสอง stack เลยครับ
おや？
และทุกๆครั้งการใช้ skill หนึ่งครั้งของเพื่อนในทีมเนี่ย ก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนการ อ่าจำนวน ulti ของน้องให้อีกด้วยนะ เนี่ย อย่างเนี้ย เออ แต่ถ้าน้องกดเองก็จะเป็นการเพิ่มให้สอง สองเป้า
敵ターゲット。
เออ อ่ะ
罪に向き合
E ไป อ่ะฮะ
裕福が定めし処罰。
น้องได้เต็มแล้วก็เดี๋ยวให้น้อง
獣王の勅、ここに書となる。
敵データ収捕獲マーク起動。
เอ้ามันไม่เพิ่มไอ้นี่เหรอ
愉快な反撃の時間です。
ผมเพิ่มใครวะ ผมเพิ่มผิดปะเนี่ย ไม่น่าใช่ โอเค E อีกรอบ แล้วก็น้องเบรกตายเลยอันนี้ เบรกแรงอะเสียเหมือนเสี่ยวยี่เลย โอ้โห โอเค โอเค แรงแรงใช้ได้ใช้ได้ โอเค ต่อไปเรามาดูตัวหลักของเรา blackswan บอกเลยว่าปากแฉะ คือเป็นตัวที่ไม่ต้องมีแม่ก็เล่นได้นะครับ แล้วก็เป็นจำเนืองจำจำเนืองอะไร โจมตีต่อเนื่องนะครับ damage ต่อเนื่อง สถานะ damage ต่อเนื่องเป็นแบบพิเศษ ซึ่งจะไม่ใช่เป็นลมเฉือน หรือเป็นเหมือนของแซมปูนะครับ ซึ่งจะเป็น damage พิเศษอีกอันหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะมีอะไรมั่งเนาะ ส่วน talent นะครับ ก็จะมีพรสวรรค์ พรสวรรค์เนี่ยก็จะมี โอ้โห อะไรมั่งเนี่ย เออเมื่อเริ่มต้นแต่ turn หนึ่งตัวทุกครั้ง เออไม่ใช่อันนี้ดิ ต้องเป็นอันนี้ปะอ่า อันนี้ผลลัพธ์ความสามารถนะครับ ทำให้ตัวเองสร้าง damage เพิ่มขึ้น โดยค่าที่เพิ่มจะเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราสร้างสถานะ โดยสามารถสร้าง damage ได้สูงสุดถึง เจ็ดร้อย เอ้ย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ก็คือยิ่ง อันนี้มันเป็นตัวสร้างสถานะ อ่าอะไรอะคือ stat หลักอะอยู่ที่สร้างสถานะเลยนะครับผมก็ต้องอัพเป็นเยอะๆเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอะเมื่อศัตรูเป้าหมายเข้าสู่การต่อสู้จะมีโอกาส พื้นฐาน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดความศักดิ์สิทธิ์หนึ่งชั้นทุกๆหนึ่งครั้งที่ศัตรูเป้าหมายได้รับ damage ต่อเนื่องในการโจมตีของฝ่ายเราจะมีโอกาสพื้นฐาน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดความศักดิ์สิทธิ์หนึ่งชั้นอีก เอ่อโดยภายในหนึ่งการโจมตีจะสามารถติดสถานะนี้ได้สามชั้นโอเค หลังจากปล่อย skill การต่อสู้ศัตรูที่กำหนด หนึ่งตัวสถานะลมเฉือนเผาไหม้อ่า ติด dot นั่นแหละอ่า อ่าจะมีโอกาสพื้นฐาน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ อ่าติดสถานะความศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งชั้น โอ้โหบอกเลยว่าตาย อ่าส่วน skill อื่นเดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างในกันเนาะ โอเคเป็นการกดอันนี้มาก่อน ไม่ใช่ดิ เรากดแล้วเราตีครับไม่ใช่ให้มันตี แม่ ก็คือเหมือนสร้าง area อย่างนี้ป่ะเออ ก็คือแปะแปะการ์ดใส่ โอเคโจมตีปกตินะครับ โอ้ อะไรเนี่ยโจมตีปกติ เอ่อมีโอกาสเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์นะครับเก็บเป้าหมายอ่าตีตัวที่ติด dot นะครับจะเพิ่มโอกาสศักดิ์สิทธิ์โอเค อ๋อแต่ตีธรรมดาก็เพิ่มเหมือนกันโอเคโอเคโอเค แล้วก็ skill ต่อสู้นะครับสร้าง damage ลมเล็กน้อยแก่ศัตรูหนึ่งตัวรวมถึงตัวที่อยู่ใกล้กับเป้าหมายอ่าตัวใกล้เคียงแล้วก็มีโอกาสอย่างมากที่จะเพิ่ม อ่าความศักดิ์สิทธิ์แก่เป้าหมาย และอีกทั้งมีโอกาสอย่างมากที่จะทำให้ def ของเป้าหมายลดลง อ๋อ skill E ก็เป็น skill ลด def หรอไม่แน่นะไอ artifact ใหม่อาจจะดีก็ได้แต่ว่าผมว่าเออ artifact ใหม่อาจจะดีแต่ยังไม่รู้อะว่ามันอะไรรู้แค่ว่ามันจะมีเกี่ยวกับ debuff แต่ถ้ามันมาให้ ก็น่าจะโอเคแหละมั้งยังคือยังไม่รู้อะเอ่อยังไม่ได้ คือไม่รู้ว่ามันต้องไปฟาร์มตรงไหนอะเออเพราะเล่นเนื้อเรื่องอยู่นะโอเคถ้าไม่ตายก็จะเพิ่มสถานะเปิดเผยให้กับฝ่ายศัตรูทั้งหมดทำให้เป้าหมายได้รับ damage ภายใน turn เพิ่มขึ้นและทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ถูกมองว่าเป็นสถานะลมเฉือนเสียเลือด อ๋อก็คือเป็น damage dot ที่ อ่ารวมกันเลยสี่ dot โอ้ สุดยอดว่ะเออนอกจากนี้ความศักดิ์สิทธิ์สร้าง damage ความศักดิ์สิทธิ์สร้าง damage เมื่อเริ่ม turn ถัดไปจำนวนชั้นจะไม่ถูก reset อ๋อแล้วจะสร้าง damage ลมแก่ศัตรูทั้งหมด อืม โอเคโอ้ถือว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่นจริงแล้วน่าจะมัน แล้วก็เมื่อเริ่มพรสวรรค์เอ้ยเมื่อเริ่มต้นในแต่ละ turn หากศัตรูเป้าหมายได้รับ damage ต่อเนื่องจะมีโอกาสติดสถานะความศักดิ์สิทธิ์และและได้รับ damage ต่อเนื่อง อ๋อโอเคเมื่อเริ่มต้น turn อีก และได้รับ damage ต่อเนื่องเมื่อเริ่มต้น turn อีก อ่าฮะอีกทั้ง blackswan จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์เพิ่มเติมตามจำนวนชั้นของ เฮ้ยอันนี้น่ารู้อ่ะถ้ายิ่งมีเยอะคือยังไงอ่ะ คือยิ่งแรงเหรอ เออ อ่าเทคนิคก็เมื่อกี้ครับที่เรากดไปเมื่อเริ่มการต่อสู้ครั้งต่อไปจะมีโอกาสอย่างมากที่จะเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์แก่ศัตรูและจะเกิดตามไปจนกว่าการเพิ่มดังกล่าวจะล้มเหลวโอเค ไหนดู damage ดิ
誰でも大歓迎。
อ๋อนี่เหรอ ไหนขอขอดูหน่อย ขอดูดิมันให้อะไรลบไม่ได้ด้วยโอ้ มากสุดห้าสิบชั้น ได้รับ damage ลมเมื่อเริ่มต้น turn ในแต่ละ turn ถือว่าติดสถานะลมเฉือน โอ้โห ลมเฉือนห้าสิบครั้ง โอ้ my god ลองคิดดู โอเค
運命は選択です。
ถ้าเราต้องการลบ def อ๋อ อ๋อ นี่ไงมันตี มันได้ข้างๆด้วย
協調よ。
โอเค
悪い子ね。
แล้วก็ยิงไป
おやすみ。
อ๋อ เมื่อกี้คือ dot dot นี้เหรอ dot ระเบิดเหรอ
僕は友情を。はい。
เฮ้ย เดี๋ยวผมลองไปเล่นกับแม่นะ แต่ไม่รู้วันนี้จะได้ฟาร์มเสร็จไหม
平気よ。
โอเค แล้วเราก็กดเหมือนเดิม
最悪の記憶は
อ่า
移ろいゆくまま。
อ๋อตัวข้างก็โดนด้วยเหรออันนี้ อ่า ถ้ามีหกชั้นอย่างเงี้ย
皆そこで深淵を迎えよ。
เท่าไหร่ แต่นี้ อ่า พอเรากด ulti ไปมันจะไม่ reset นะครับ
お注射の時間よ。
ซึ่งเวลาเราใส่ไป
お金がないならまた今度。
อ๋อ มันต้องเป็น น่าจะเป็น จำเป็นต้องเป็นไอ้นี่ อ่า นี่ยังไม่ลด คือเมื่อกี้ถ้ามันระเบิด
何が知りたいの？
ถ้าการ์ดระเบิดต้องลดครับ โอเค อันนี้ไม่ลด แล้วเราก็ใส่ต่อเป็นสิบห้า
悪い子ね。おやすみ。
ผมอยากรู้ว่าสะสมไปเรื่อยๆได้เท่าไหร่วะ โอ้โห สิบเก้า ห้าหมื่น โอ้ จอด มันยอดมาก
協調よ。
เดี๋ยวนะ ไอตัวนี้มันใส่ แอล ซี ด้วยปะเนี่ย ไลโคน ไลโคน แอล ซี ด้วยครับ อืม โอเค อ๋อ เพราะว่า light cone แอล ซี เนี่ยมันจะทำให้ถ้ามี dot มากนะครับ มันก็จะเพิ่มชั้นของอันนั้นได้มากด้วยปะ ไม่รู้อะ ต้องรู้ ทำให้แท็ก อ๋อ เพิ่มเฉย def เจ็ดจุดสอง อ่า คูณสี่ไปอะ คิดคิดเอาเอง ยี่สิบมั้ง ยี่สิบกว่า อ๋อ มันเพิ่ม มันคือมันไม่สน def ด้วย อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร เรามีคาฟก้าแล้ว อืม
こっちに来て。
ประมาณเท่านี้กันนะครับ ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็เป็น blackswan คร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวตู้หน้าเรามากับ Sparkle แน่นอนนะครับผมก็อยู่ที่ว่าเราจะหลุดไหม ถ้าหลุดผมก็ไม่เติมเพิ่มไม่เอาด้วยนะครับ เพราะว่ากูจะเปิดอาเครอน อืม ผมเปิดแต่ตัวอวย อืม แต่แต่ว่า Sparkle ก็น่ารักนะ ไม่ใช่ไม่อวย เออ อยากได้เหมือนกัน เนาะ โอเค ก็อย่าเจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปเจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
はいはい、誰がいるかい答えてよ。またのセンスな毎日もしいたら答えてほしい。ねえ、誰。